โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มื้อนี้เอาเพชรดำครับออกมาครับมื้อนี้ หมอกหลายครับ อีก10 นาทีก็สิ7 โมงเช้าแล้วครับหมอกยังเต็มอยู่ครับ เมื่อวานนี่เอาวังหินครับออกมาเก็บไม้อยู่ข้างในพุ่นนะครับ ได้ไปแต้มหนึ่งครับอยู่ข้างในพุ่นเป็น380ครับ ไอ้380 381นี่แหละครับ มื้อนี้เดี๋ยวเอาเพชรดำเปลี่ยนโตมานกหลายครับเข้าไปข้างในนี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะเก็บได้บ่ได้ อากาศหมอก งามอีหลีครับ เดี๋ยวรอให้มันสว่างจักหน่อยก่อนครับ นี่นกปลาหลายครับอยู่ในซอยนี่นะครับนี่ ขี่เข้าไปตรงนี้ครับซอยนี่หลายครับโอเคครับเดี๋ยวหอดไม้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวได้ถ้าได้เดี๋ยวก็ถ่ายให้เบิ่งครับผม โอเคครับ นี่เป็นเชลยคารมครับ ตัวนี้ คารมดีครับ ผมฟังเบิ่งน่าจะมีขัดมีหนุนนำครับตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งครับ ถือว่าโอเคเด้อครับตัวนี้ สู้กันอยู่โดนเติบครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าถือว่าเด็ดครับตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยครับ เนี่ยครับ แต่ว่าขายาวๆครับ เล็บใหญ่ เล็บใหญ่ ขาใหญ่ครับ แต่ว่าขายาวนะครับ หัวด่างๆนิดนึงหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ตัวบ่ใหญ่นี่ครับ เนี่ยคารมแน่นอน 100% ครับ มีเส้นน้อยเส้นใหญ่ครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ตัวนี้น่าจะมีดีครับ อ้าว ยังบ่ได้แกะออกเด้ครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วเมื่อกี้ มีเสี้ยนสออยู่ตรงเนี้ยครับ เนี่ย ข้างปีกครับ แล้วหัวนี่ผมว่ามันเสี้ยนสอแน่ๆแล้วครับนี่ เนี่ย โอ้ กล้องก็ได้ เนี่ยครับ มีเสี้ยนสออยู่หัวพร้อมครับ โอ้ สุดยอดครับนกตัวนี้ เสียงคารม เสี้ยนสออยู่หัวครับ โอ้ ถือว่าเด็ดครับนกตัวนี้ แจ่มแจ่ม นี่แหละครับ ของแท้ๆแล้วครับ เสี้ยนสอแน่นอน 100% เลยครับนี่ เนี่ย แจ่มแจ่มครับนกตัวนี้ เสี้ยนสออยู่หน้าเอิกพร้อม แต่ว่าบ่หลายครับ แต่ว่าอยู่นี่ครับ อยู่หัวนี่ครับ อยู่หัวนี่หลายแน่นอนเลยครับ เสี้ยนสอครับผม ชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้เด้อครับ 062-625-9983 ครับ เนี่ยครับ ก็เพชรดำจัดของดีให้แล้วครับมื้อนี้ เนี่ยเพชรดำ ไม้นี่ แถวนี้ผมได้มาสามโตแล้วครับ มีแต่นกดีๆ เด้อครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ชื่นชอบโทรมาหาผมได้ครับ ตัวนี้ผมเปิดแบ่งคือกันครับ ผมแบ่งทุกโตครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ เสี้ยนสออยู่หัว คารมดี ตัวนี้ 500 บาทครับ ใครชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ สวัสดีครับ